สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า1994นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ก็เป็นหัวเชื้อดีเซลนะครับ แต่อันนี้เป็นของยี่ห้อpulzarนะครับ จะมีคลิปแรกนะครับ จะเป็นของยี่ห้อPTT นะครับ หรือปตทเนาะ อันนี้ก็ของpulzarนะครับ เป็นยี่ห้อที่2นะที่ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้ราคา29บาทนะครับ นี่คือผมแกะตัวหุ้มถุงไปที่นี่แต่มีอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวแกะให้ดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับก็การบรรจุเนาะ ข้างใน โอเคนะครับไม่มีอะไรนะครับนี่แค่เป็นกล่อง ก็จะเป็นน้ำหนัก มันเบา เบากว่าอันนั้นนะ นี่นะครับ เป็นดีเซลนะครับ ใส่ในรถคอมมอนเร็วนะครับ อันนี้ หัวเชื้อเพิ่มพลังดีเซลนะครับ อันนี้170ปริมาตรนะครับ ความจุเนาะ นี่ครับ ก็คือก็1กระป๋องนะครับ ก็ต่อน้ำมันดีเซล40ลิตรนะ ผมอ่านมาอันนี้เพราะมันน้อยกว่านะ40ลิตรถึง80ลิตร10ลิตรนะครับ ก็คือดีเซลแหละดีเซล B7 B10 ก็ได้นะครับ ก็สรรพคุณก็ ช่วยเรื่องการอัตราเร่งที่ดีนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องเงียบ ก็เหมือนกับ ยี่ห้อของอื่นๆที่ผมเคยรีวิวเนาะก็เหมือนเราเติมน้ำมันพรีเมียมนะครับ ก็เพราะมันก็คือแล้วแต่ยี่ห้อแบรนด์ว่าการใส่สารปรุงแต่งนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว มาดูยี่ห้อหน้าก็เดี๋ยวอัพคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ